ใบเดียวในโลกปาล์มมี่หิ้วกระเป๋าใบนี้ทำหลายคนเห่ทักเพียบ ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งแต่งงานกันไปหมาดๆเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมาสำหรับคู่ของปั๊บพัชชัยภักดีสู่สุข กับสาวใบเตยสุวพิชญ์ไตรพรวรกิจ ซึ่งภายในงานต่างมีเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการมาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบ หนึ่งในนั้นคือนักร้องสาวลุคติสอย่างปาล์มมี่ ที่เดินทางมาร่วมงานด้วยและได้ถ่ายภาพคู่กับบ่าวสาวงานนี้สิ่งที่หลายๆคนโฟกัสคงหนีไปไม่พ้นสำหรับกระเป๋าดีไซน์สุดเก๋ใบนี้ค่ะ